สบายดีเด้อเนาะสบายดีบ่สุขสู่คนสบายดีตอนเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เราก็อาบน้ำแล้วเนาะแล้วก็สิไปน้องสิเมื่อแล้วนี่เด้สูตรสวรรค์ซื้อมาให้มั้งสิเมื่อป้าข่อยแล้วเนาะสิเมื่อป้าก็ได้ป้าปีหน้าจะใหญ่ไก่เอื้อเด้อนะเยี่ยมไปร้อยไทยคงภายใน
หนึ่ง สอง สาม
งามบ่อีหล่ามักอยู่ผู้ซื้อกับของมักสีเหลืองจะมักอยู่บ่สีนี่นะเพราะว่าไปสวรรค์เป็นคนมักสีเหลืองแต่ว่าใส่กับเด็กหน่อยก็คือสิเป็นตาแพงอันนี้เซาเมยมัดผมให้เนาะไปเมื่อนี่แม่บ่จื้อป้ายางเขาเจ้าถาแต่ขออยู่ผู้เดียวบ่กี้ถาจ่ายเงินอยู่ทางสิสิพากันไปส่งจ้ะยกครัวไปเลยค่ะก็ร้อย
แล้วบ้าเงินอายแห่งลายนี่
ยังใจค่าน้ำมันรถบ่นี่ค่ะปี๊บ
ดีใจมากเลย
ดีใจได้กลับบ้าน
เป็กเบียร์มือนำทางเลยค่ะ
มีรถโดยสารดึงประตูยังบ่เข้า
สบายดีนะที่สุดนะ เอ
สบายดี
อสบายดีซ่องน้อยๆในละเมืองสิเมื่อปลาแล้วเนาะหมวย
เมื่อปะเลยเด้อพี่น้อง
สบายดี แม่แม่ไอ้วันเป็นห่วงนะ
บ่ได้แม่ข่อยนะสุมเจ้ายันลูกบ่
เอาติ้วขาวให้
ยันลูกเต้าบ่ได้กินข้าวก็เลย
โอ้ยยังบ่ได้กิน
เออ อันนี้ก็ว่าให้พาติบข้าวยัดอีแหงบ่นึ่งข้าวให้กิน
เอาติ๊บข้าวให้แม่
โอ้ยกำไปบ้านมัน
ญาติมันเว้าแต่ตอนนี้บัดเมื่อ
ญาติเจ้าบ่โทรเมื่อบอกทางบ้าน
มันไปบ้านมันนะมันให้หิวแล้วจะไปใกล้แบบนี้นะ
บ้านแล้วมันว่าบ่ให้กิน
นี่แหละทุกคนสิได้เห็นตอนนี้แหละเป็นพยานนำกันเด้อจ้า
เออจะได้เห็นตอนนี้ละ
เราสิลอยกับเฮาบ่นี่ <laughs>
โอ้เราสั่งคนเตรียมเขาไว้บักหลายๆอย่างใด
แม่นบ่
เอาได้ยินเราโทรโทรศัพท์หรือ
เขาอันเขา
อืมว่าสิเอาข้าวสารให้อีแหงก็บ่ได้เจ้าลืม
จี้เขาจี้ใส่ไข่ก็ได้ เอา ว่าสิเอาไข่เจ๊
เออไข่ก็บ่ได้ให้เช้านะเช้าหักแล้วว่าเอาไข่แตะหนึ่งเราเลยลืมเลยเด้
บ่เป็น ไปซื้ออยู่ตลาดพูนละไห้เนาะมื้อนี้ซันกับน้องเมยก็ได้เมื่อบ้านน้ำลาวก็คือเรามาดำนาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเนาะแต่ว่าปีแล้วนี้เฮาก็บ่ได้เมื่อส่งเพิ่นเพิ่นเมื่อเองเพิ่นขี่รถโดยสารเมื่อปีแล้วนี้อยู่สาม สี่ห้ามื้อนั่นแหละ
เอ้ย
อยู่บ่ได้ดน
แต่ว่าอยู่เป็นเดือนแต่ว่าอยู่บอนใหม่เด้
เอออยู่ของใหม่เพื่อสิมาหอนเฮา
เออเนาะ เราอยู่บ่อนอื่น แล้วพอดีอีแม่ไปเอามาจากหอดของสวรรค์ตะกี้เราก็บ่อยากมาเฮ็ดของสวรรค์ได้ปีแล้ว
บ่อยากมาเพราะว่ายันบ่ดีเด้ก็เลยบ่
ด
ยันบ่ดี
อยากมา
บัดมาแล้วเป็นอะไรบัดนี้
ี
มันมาแล้วดีกับโมเด้
เดี๋ยว <laughs> บัดมาเลย
มาแล้วบ่อยากเมื่อ
มันมันมาแล้วบ่อยากเมื่อบ่อยากไปทางใดอีกอยากมาอยู่แต่บอนเดียวนี่เด้
บัดมาเลยดีกว่าโม
เนี่ยเจ้าอยากมาอยู่แต่วันเดียว
เว้
มันอยู่แต่บอนเดียว
ย
ขยำดำเลยยังมาอยู่บอนเดียวนี่
คิดเบิ่งพี่น้องเมื่อวานนี่เขา
เอื้อย
ถือคือแพงก็อยู่แต่บอนเดียวนี่
มาให้
ปีหน้าคันเฮาบ่มีเงินจ้างจะสิมาซอยเฮาอยู่
บ่
มา
คิดเบิ่งวางวานนี่เขาให้วัดสองแสนห้าสิบยังบ่พากันอยู่ โอ้ย
อืม ของเว้าตอนที่เมื่อเนาะมันเมื่อยแล้วมันเบิดแฮง
เออ มันเมื่อยแล้วมันถอแล้วยังบ่
ว่าแตะหัวปีลงเมือง
เนาะอ้ายสิไปโกยเอาเบิ่งติเอื้อยแหงอย่าได้มื้อละสามล้านอยู่โลกานี่ <laughs> ทั้งหลังแล้วก็เต็มพี่น้องเนาะ
เต็มเลยน้องบ่ได้เด้อ
เบิ่งเฉพาะเครื่องกับป้าถูหนูหน่อยนั่งข้างนอกใส่สุดงามเมื่อบ้านแม่สิจื้อบ่บัดนี้เนาะ
เออชุดอันนี้บ่ชุดงามแล้วซื้อให้บ่
เออ
แม่นเฮานี่ซื้อให้เมื่อวานนี้อยู่เขมราฐ
เออตาเลียนนี่ละ
อันนี้วิวทางไปเด้อทุกคนแต่ว่าทางขางมันน่ะนำอยู่เนาะ
นี่แหละก็เรียนก็เรียน
ไปเลย
ตาเลียน นี่แหละวางเรื่องมาลิน
อ่ะมันมาฮอนี่ผมรู้จักอิละบัดนี้
นบามาลินน้องมาลินนะ
ได้ถ่ายรูป
เออ
ว่าตะกี้ทางเก่าเชิงกลางนั่นแล้วเขามาใหญ่มาขางนี่
เออแต่คุณทุกคนเอารถไถมานะมันเลาะกลางกกตาลน่ะ เลาะล้อมกลางเลย
กกตาลเขาปลูกช่องของ
นี่นี่
นี่ในนี่บอลเขาลานมาเป่านะเจ้า
ก็เรื่องไทยได้เลย
ที่ปอกเขานะโอ้ยล็อกกิ้ง
วิวต้นตาลงามงามพี่น้องเบิ่งซองของทางโอ้ยเป็นแต่ถ่ายรูปคือหยังนี่เจ้า ผู้ใดไกลมาทางนี้ก็จอดรถถ่ายรูปได้เลยจ้าเบิ่งไง
ตาเลียน
แต่ว่าบรรยากาศรอบๆนั้นนำนะสิท่วมแล้วเนาะ มาฮอดเครื่องทางแล้วบ่นี่แม่ใหญ่
หอดถึงเลย
ฮอดเครื่องทางแล้วบ่ได้สิพากันแวะตลาดเมืองชลพี่น้องตั้งแต่เกิดมาสวรรค์ก็บ่เคยมาเมืองชลบุรีจักเทื่อเนาะอันนี้เป็นเทื่อทำอิฐในชีวิตเลยนี่ แล้วก็สิพาเด็กๆไปซื้อรถถีบไปเบิ่งร้านใดละรถถีบ ไป แต่กี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าก็ มีมันมีมันมีสองสอยให้เลือกเนาะทำอิฐก็ว่าสิซื้อรถถีบให้แล้วแต่กี้เพิ่นย้านมันยากสวรรค์เนาะ และคันแม่นมันยากนะเพิ่นว่าเอาเงินให้หรือว่าซื้อแบบ เป็นขนมอิหยังก็ได้เป็นแบบมาม่าซี้นะทุกคนแต่ว่าบังเอิญพามาผัดส่งเอารถใหญ่มาส่งฮอดเรือนเนาะก็เลยว่าซื้อรถถีบให้ดีกว่าเพราะว่าซื้อแล้วก็สิได้ขี่เด้ ไปโรงร่ำโรงเรียนเลยนี่ ไปเลือกดูลูก เอาคันกลางๆนะ มีราคาเท่าใดแน่บ่ เออนี่ทางหน้านี่นะนี่ ราคาเท่าใดแม่ ฮะ คัน เจ้าสิเอาตัวใดสรุป
มันได้ต้องห้องก็ได้
ตัวใดดีเด้อสะตัวคันสีแดงๆนะ แอล เอ บ่ คันเท่าใดนะ
เจ็ดหาสิ
พันเจ็ดห้าสิบเอาออกมาเบิ่งแหน่ร้อยเจ้าสิเอาสีหยัง มันมีสีแดงสีชมพูสีฟ้า
เอาสีชมพูเนาะ
โอเคเอาสีชมพูออกมาเบิ่งให้หน่อยให้เบิ่งหน่อย
เอารถตัวนี้
มาปึ๊บก็แวะหันจักรยานปรับรถจ้ะเนาะแต่ว่าเคยตัวนี้นะน้องเคยซื้อแล้วน้องว่ามันบ่อันนั้น
เนี่ยได้ก็พา
แต่ว่าอันนี้ราคาพันห้า
อืมตัวนี้ปัญหาตัวนี้ถูกกว่า
เอองามดีนะ
หมดมันงามไป
เนาะหมดมันงามแต่ว่ากระตามกันงาม
มันบอดี้มันมันซื้อแล้ว
เคยซื้อแล้วบ่ดีดีใจอยู่ซื้อแล้วรถถีบนี่ โดยใส่สุดเบิ่ง เอาโตของไทยหั่นแหละนะ ป้าดใส่สุดบักงามๆหนึ่งแหละรถถีบใหม่พร้อมโอ้ เคยซื้อรถถีบแล้วแล้วขี่รถถีบเมื่อฮอดบ้านพู้นเด้อบัดนี้
ขี่มาแล้วนะ
มาเลือกรถถีบพี่น้อง
เงินเด้อบอกมันหาได้หาเลยนะ
ป๊าดเมื่อ
บ้านคนน้อยๆจะออกคันใหญ่
คันนี้ก็กลางๆมันก็สิขี่ได้โดนสิบ่ใหญ่จักเทื่อบ่
ให้เราใส่ท่อดำให้พร้อมเด้อ
เอาคันน้อยเพิ่นมันบ่อันนั้น
คันน้อยมันถือแล้วผิดไปได้ น้อยกว่านี้บ่
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็บ่ได้ใหญ่อันเท่า
กลางๆร้อยมาอันนั้นเบิ่งดูค่ะ
บ่รุ่นนี้
มาขึ้นเบิ่งดูค่ะ
รุ่นแบบนั้นแต่มันบ่ได้
รับจะบอกน้ำบ่ครับเอาเยอะ
ผมนะเพื่อมาฮอดพี่มุ่นเบิดเฮ้ย
ต่อละเก้าพันกีบ
อ่ะเติมลม
ราคาสามพันกว่าไปได้ตัวเก่าดุเก่า
อ๋อรุ่นเก่านะสามพันกว่า
สามพัน
แต่ว่ารุ่นนี้นะเท่าใดนะ
ตัวนี้มันจะพันป้ายนึง
พันปลายปลายเท่าใดนี่คะ
พันเจ็ดห้าสิบ
พันเจ็ดห้าสิบลดได้บ่
กาแฟเจ้าอยากยกเอาแล้ว
เอาแต่เอาแต่พันเจ็ดไป
เอาแต่พันเจ็ดแล้ว ของซื้อของขายก็ต่อแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง
ของพรน้องกาแฟ
เอาแต่พันเจ็ด
เอาจ้างเอาเอง เอาใส่ญี่ปุ่นเด้อ
โอ้สิได้รถถีบเมื่ออ้างแม่เลยเด้นี่ค่ะเนาะแม่นะมาดำนาบ่โดนปานใดก็เมื่อก่อนแต่ว่าเพิ่นน่ะดำนาจนได้รถถีบร้อยเจ้าเมื่อแล้วเจ้าอย่าบอกว่าเอื้อยซื้อแล้วเจ้าก็บอกว่าเงินดำนานะเราซื้อรถถีบเบิดแล้วว่าสิเด้อ แล้วสิว่าจั่งใด อย่าเพิ่งบอกความจริงเด้
ปีหน้าเราไปอีกเด้อ ไปดำหน้าซอยอีกปีหน้าเพื่อได้รถจักร
<laughs>
เก่งนะ
เก่ง ลือเบิดบ้านดำนาแล้วซื้อรถถีบ นี่คันส่ำนี้พอดีแหละสอนว่าเนาะ ลองถีบได้อยู่
สิดูนู้นเนี่ย
ลอยมาขึ้นเบิ่งดูลูก เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนเนาะ โอ้ต้องถีบแรงปานนั้นเลย
ใช้ท่อดำได้ได้
ผู้ มันเสียแล้วบ่จักตัวนี้แม่
โอ้ยเสานะมา
เสียมันบ่ได้
ทาง
งัดบ่ขึ้นดอกคันมันยึดนะมันบ่มานะ
มาฮอดพี่พอดีเที่ยงเลยทุกคน คันนั้นน่ะมันเสียก็เลยเปลี่ยนเอาคันสีฟ้า มันบ่ได้เสียไปใส่ดอกขาค้ำมันแข็ง
มันบ่แม่นเสียเอ้ยต้นตีนมันแพง
ราคามันแพง
ราคามันเจ็บ
ลอยมาลองดูลอย
โอ้ยได้หมวกนี่
ลองสิ
ตัวละสี่สิบตัวแบบบางเลยสามสิบตัวน้ำตัวสองสัน
บ่ได้ บ่ได้ซื้อรถถีบเถิงเนาะเคยไปซื้อรถถีบตั้งแต่สมัยยังน้อยๆ
พ่อมี
ไปลูกไป
เอาหนึ่งก็ได้เลย
พ่อมีค่ะ
มันใหม่เหรอมันเลย
บ่มันยังค่าอยู่เด้เฮาบ่ได้แก้กะอับมันเอาโกะมัน
เฮ้ยเอาเลย สี่สิบพัน
โอ้ยเหน็บใส่หัวคักแน่บ่เอาก็อิหยังละพ้อ
เนาะ
เท่าไหร่ก็สูง
เอาแต่ที่เก้าหัวเพิ่นสองทีสาม
อ้าวมันมีช่องสีนี่
สามหัวนี่ก็อยู่
เป็นอะไรโอเคอยู่มันได้ลองหน่อยเดียวนึงนะ
บ่เป็นหยังดอกมัน
ขี่มวนอยู่มันเป็นไหน ฮะ มวนอยู่ ใครก็ขี่คนใหม่อยู่เนาะเอาเถอะค่ะ
มวนอยู่เอาเลยจ้าเอาคันนี้แหละถูกใจอยู่บอก
ตัวนี้แล้วมันงามมันบ่ได้ตายสีง่ายตัวบัวมันงามสีตายสีง่าย
เนาะแต่สีฟ้ามันคือเข้าใจสีพอดี
สบายดีพี่น้องพาน้องมิงมาซื้อ
ตายสีง่าย
เอา
จักรยานพี่น้อง
ไว้ขี่ไปโรงเรียนเนาะมันก็ได้ใส่โดนหลายปี ทักษาดีๆได้ล่ะ มีบัญชีเงินบาทอยู่บ่ โอนค่ะ
มันที่มันปีกอย่าง
ได้เงินแล้วแต่ว่าเงินบ่พอ เงินเขาเจ้าเขาสิว่าแล้วโอนเงินมาให้ก็พอพี่น้องเงินมันอยู่ในบัญชีน่ะพอยังบ่ได้เอาเงินออกเนาะ มีพันเจ็ดร้อยค่ะ จ้ะ ขี่ออกไปไว้อยู่รถเด้อบัดนี้
ตกไหน
กูไปซื้อหยังมากินกับได้ชู
หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเอา สามสี่ห้า น้องขี่ได้ที่ซ้ำนี่พอดีกลางๆเนาะ แต่ว่ามื้อก่อนนะถามเขาเจ้าอยู่ปากซองนะว่าสองพันปลายเนาะ แต่แต่คันมันเป็นรุ่นเก่านะ อันนี้เด้บ่ เอาขนมขอบแคบนี่ก็ได้เนาะ หลังจากที่ซื้อรถถีบแล้วเด้อซันก็เลยมาซื้อเอาเป็นมาม่าเนาะเพราะว่าเงินน่ะยังเหลืออยู่เด้ แต่ว่าน้องหักก็สิได้แต่ว่าอันนี้ซื้อให้คู่คนเลยเด้ทุกคนเนาะก็ซื้อทั้งขนมแล้วก็มีมาม่าสามกล่องให้น้าสาวเรานำ เป็นของไทยเบิดเลยเอาคือกันแล้วเนาะ บ่ยากเลือกของ ทุกคนเงินจากที่เหลือรถถีบนะสวรรค์ก็เลยมาซื้อเป็นมาม่าปลากระป๋องเนาะมาม่านะซื้อให้ทั้งสามคนเลยมีสามแก๊ส เพราะว่ามีน้องมิงน้องหากแล้วก็น้าสาวเรานำเด้คันสิซื้อให้แต่สองคนสิให้แบ่งก็บ่เป็น
เออแม่นสวรรค์เนาะใส่เนาะ อืม
แล้วก็ปลากระป๋องกับขนมเนาะก็ซื้อให้คู่คนรวมยอดก็คือเบิดหนึ่งพันกับหกพันกีบเนาะเบิดหนึ่งพันบาทนี่ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นของไทยเนาะอืม ได้แล้วเอาสุดนี้เปลี่ยนใจเนาะ สุดนี้นะสิเป็นตาแพงกว่า ซื้อเป็นของขวัญให้น้องก็แล้วกันเนาะ ได้ส่งเสือผู้ละสุดจากสวรรค์ เป็นของขวัญของฝากอะเนาะ บ่มีน้องก็จั่งซี้แหละพี่น้องเห็นไผก็เออ ถูกใจไปเบิด เดี๋ยวโอนเงินจ่ายเลาก่อน ตลาดแต่ละบ่อนแต่ละท้องที่แต่ละเมืองนี่ก็คือสิแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าบ่อนซ่อนอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นตลาดเมืองชลบุรีเด้อทุกคนปะ ฝั่งนี้สิเป็นขายหมากไม้ขายแนวกินสดเนาะ
ซนน่ะ
เจ้าว่าเขาไปหาเฮาอยู่โลดบ่
เด้น่ะ
ไปเนี่ยโอ้เราก็มาซื้อ
ยังใหม่บ่
เลาะเบิ่งก่อน พอดีเอื้อยเราก็มาซื้อเฮาเจ้าซื้อหยัง ซื้อหมากไม้ ซื้อหมากไม้เมื่อตอนพ่อแม่บ่ เอื้อยซื้อสูทให้เจ้านี่เอาเจ้าไหนใส่ได้อยู่บ่จ๊ะ เอาไว้เมื่อลองอยู่เรือนเด้อลองให้เบิ่งแหน่
ลองได้นี่ก็สิเป็นอะไรอยากเบิ่งคือกัน
เอ้ย เอื้อยมีซื้อให้เจ้า ไว้จะได้หยัง พากันซื้อหมากไม้ป้าดผู้ละถุงผู้ละถุง ปะ แวะตลาดแล้วก็พากันซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะเพื่อสิได้เข้ามาเมืองเทื่อหนึ่ง ซื้อเมือใส่ตู้เย็นไว้
ก็สิประมาณนั้นแหละ แต่มันบ่พอก็สิตื่น
เฮาได้เฮ้ยเฮาซื้อหยังมากิน
จาก
ป้าบ่ลูก
เบิ่งก่อนจ้า
เที่ยไหมไม่ได้เขา
ปีจะคือหอนนั่งสิบพันลูก
ปลาทูสองปีละสิบพันกีบ
ยัง อีกได้สิบพันบ่ ซื้อซื้อ บ่มักบ่มีเด้อ บัวนะ
บ่มีแล้ว
สิบพันให้ปิ้งหมูปิ้งไก่นี่มั้ง เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
ไม่ละ ไม่ละ
เฮ็ดละโงกเด้อ
ต้มเครื่องในเลยพี่น้องต้มเครื่องในแกงหน่อไม้
ซื้อหยังไปกินมืดมืดบ่
พับกระดาษ
คนเห็นงาน เฮ็ดละโงกโลเท่าใดแม่
แสนสาม
โลละแสนซาว
น้ำสี
มื้อเช้านี่ก็ไปหาคือกันแต่ว่าอยู่ตลาดหลายกว่าเนาะ
ดำหน้าแล้ว เรียนบ้านเลย เสีย บ้าน
เลาะจนเบิดยังบ่ได้หยังติดมือจักอย่างเลย แหงแวะตลาดเพิ่นก็ซื้อ หมักพริกปลาแดกแป้งนัว หัวผักเทียม เครื่อง เครื่องใช้ในครัวเรือนนี่แหละเนาะ
แม่คือไงเขาเป็นคือไล่ได้เป็นยันเปลือง
เออเพิ่นบ่ซื้อหลายเพิ่นย้านเปลืองเพิ่นว่า อันนี้แหละอาหารเพลเฮา กินข้าวจ้ำแจ่วปลาแดก ขี่รถมาจักจักแม่นชั่วโมงออกแต่บ้านเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขี่รถมาห้าหกชั่วโมงพี่น้องยังบ่ได้ฮอดบ้าน กำลังสิฮอดเนาะ จนเหงาเบิดเลย เฮาจนอยากไห้อยากร้องแล้วบ่ฮอดจักเทื่อ งัวเขาสิบ่อันนั้นบ่ ป๊าดเบิ่งแหน่นั่น อันนี้เด้อทางเข้าบ้านเอื้อยแห้งนะพี่น้อง ข้าวเพลก็ยังบ่ได้กินตอนนี้เป็นเวลาสองโมงแล้ว ทางเปื้อน ส่วนหลายเรือนในอั่น หมู่บ้านเขาเจ้าก็มีแต่เรือนไม้เนาะ เป็นเรือนไม้ เรือนหลังใดน่ะ เรือนหลังนี้ นี่เด้เรือนเอื้อยแห้งพี่น้องฮอดแล้วป๊าดเรือนหลังบักใหญ่ใหญ่ เรือนไม้เรือนหลังบักใหญ่นะ ฮอดแล้วเรือนเอื้อยกั้ง ฮอดแล้วเด้อจ้า กว่าสิฮอดใช้
จักโมงแล้วนะสาว
สองโมงแล้วแม่ใหญ่ คลิปแต่พู้นใดทันได้จบ ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ก็สิแยกย้ายลงเรือนไผเรือนมันเนาะ อันนี้แหละบ้านเพิ่น ป๊าดโถหมอน่ะเต้นใส่อีก โอ้ คือมีความสุขแท้ ป่ะแล้วก็สิเก็บเครื่องของลงนี่แหละพี่น้องเนาะ
ทางแดนน้องแท้เพิ่นเอาเงินมาเอาเงินมา
มาฮอดเรือนให้เอาเงินมาแล้วจีบเลวกันละทั้งเรือน <laughs> ซี้นหมูบ่แม่นเขียวเบิดแล้วบ่ซุเจ้า เฮาสิเมือนำเด้อเอื้อยอย่าเพิ่มเมือเด้อ ถ้าเมือพร้อมกันเดี๋ยวเก็บเครื่องลงอันเบิดจั่งเมือนี่มื้อในรถถีบ นางลอยน้อย ใส่อีแม่เฒ่า
นี่
เอาเฮือนอีแม่เฒ่าอยู่นี่เฮือนติดกันติ
เพื่อนล่างนั้นพุ่นอยู่ตรงไหนพุ่นอันนี้เพื่อนเจ้าเพิ่น
แต่เพื่อนเขาอยู่เพื่อนตอนไหนคุณ
โอ้อยู่เฮือนในคือมีเฮือนหลายหลังแท้
เจ้าเพื่อนลูกสาวเพิ่นนี่ตอนนั้นลูกสาวอันผู้ใจมันมาลาหัน
อ๋อ
ตอนไหนฮะ
อีแม่เฒ่าเฮือนเจ้าได้ซะ
น้ำกันพุ่นแล้ว
อยู่ทางในอ๋อ
กองชาวของ
บ่แล้วสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้องเนาะ
มันก็ละกระตรงกระนม
มาเด้อคนเอ้ยฮอดบ้านแล้วเด้อฮอดบ้านน้องบัวแล้วฮอดบ้านเอื้อยแห้งเฮือนเพิ่นก็อยู่ทางหลังเฮานี่แหละเนาะหาเครื่องหาของโอเคจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นสอง อี พี เลยตอนไปทั่วบ้านเพิ่นเนาะสิได้ขออนุญาตลาละเด้อขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีสบายดีจ้าจนเหงาจนอยากไห้อยากฮ้องเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเฮือนแต่ละคนบัดทีนี้นะ